สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้คุยอะไรกันดีอะเอ คือพี่สาวจีนนะ เอ่อ ในขณะที่เอทำคลิปอยู่เนี้ย ยังไม่ได้มี feedback อะไรเกี่ยวกับ อี พี ห้า หลังจากที่เขาดู เพราะว่าเรื่องราวเมื่อคืนก็คือว่าของเราอ่ะคนไทยโชคดีมากๆเลย ได้ดูตรงเวลาก็คือ สองทุ่มครึ่งก็ สองทุ่มครึ่งใช่ป่ะ ของคนจีนเมื่อวานเขารอกันจนแบบ สี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก เอ๊ะ อี พี ห้า ทำไมไม่เห็นดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเขาบอกเธอกว่าจะดูได้น่ะ เที่ยงคืน เที่ยงคืนบ้านเขาอะนะ คือจะดูสดยังไงก็ไม่เร็วเท่าบ้านเราอะนะ เขาบอกโอ๊ยเที่ยงคืนเลยเหรอ โอ๊ยงั้นฉันไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดู เออ สรุปก็คือนะ ยังไม่ได้ดูสดพร้อมกันกับคนไทยนะ คนไทยต้องถือว่าเป็นความโชคดีของคุณแล้วนะคะ แต่ใดๆก็คือบรรยากาศตึกเตยเมื่อวานนะ มันหวานเจี๊ยบหวานจ๋าอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก เฮ้ย เริ่มยืนยันอาณาเขตนะ พี่หลิงเริ่มยืนยันอำนาจอธิปไตย อะไรกับน้องออมก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเหลากันตรงนี้ โอเคป่ะ ก่อนจะไปเหลากันยาวๆนะคะ ขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกัน สำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee สามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้เลยนะคะ ท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป เอ เอง มันจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ เอ เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆ อย่างนี้เองแหละจ้า เอาล่ะไหนเขามาว่าอะไรกันนะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศใต้ตึกเตย เพราะว่าแฟนจีนแฟนไทยไปรอรับเยอะมากนะคะ ก็เสียงกรี๊ดวิไว้ตามที่เราเห็นกันที่คลิปที่ผ่านมานั่นล่ะนะ แล้วใดๆเมื่อวานนะ มันยังมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาฮือฮากัน พวกเราก็ฮือฮากัน แต่คนจีนฮือฮาไหม เอว่าเดี๋ยวเอต้องรอดูก่อนนะ เหมือนเขาจะยังไม่เห็น ยังไม่มีใครเอาไปแปลความหมายอะไรเท่าไหร่นะ ตอนที่เอทำคลิปอยู่นี้นะ เดี๋ยวถ้ามี feedback อะไรจากแม่จีน นั่นคืออะไรอะเอ feedback จากเพลง Six Pack ของคุณสมิธ พี่สมิธเรานี่แหละ ชงเข้มเหลือเกิน เพลง Six Pack กลายเป็นเพลงสารภาพรักเหรอ เพลงประกาศ ยืนยันสิทธิ์อะไรสักอย่างเหรอ ไหน คือดูแล้วก็อยากดูอีกนะ มา มาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะ กันหน่อยดีไหม อีกสักครั้งไหม นะ อีกหน่อยละกัน ดูแล้วดูอีกเนาะ คอยเก็บบรรยากาศแต่ละคนเลยว่าเขาแบบสีหน้าท่าทางเป็นยังไงเมื่อได้ฟังเพลง Six Pack โอเคป่ะ มา มาฟังพร้อมกันค่ะ
Backpack นะไม่ใช่ซิกแพค แล้วหนูล่ะมีซิกแพคไหมจ๊ะน้องออม
หนูไม่มีซิกแพค
แต่ว่าหนูมี
มีแฟนที่มีซิกแพค
แฟน นั่นนะ แล้วแฟนหนู เขาชื่ออะไรจ๊ะที่มีซิกแพคนะ
ลิงคอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะจ๊ะชื่ออะไร
ลิงคอง
เฮ้ย ลิคอง ลิคองผู้มีซิกแพค เขาคือ
ไปกันเถอะ
อ่า เป็นไงคะ แหม แต่ละคนยิ้มตาปิด เอแอบเห็นคุณดิวกับคุณบุกกี้ก็ยืนอยู่ตรงประตูด้วยใช่ปะ ผู้ใหญ่รับรู้เป็นพยานขาดแต่แม่ก้อย แม่ก้อยอยู่ปะ แม่ก้อยอยู่มะ เอก็ยังไม่ได้ไปกวาดสายตาดูอย่างละเอียด ฟังแต่เพลงดูแต่หลิงดูแต่ออมเนี่ยว่าแบบเขามีปฏิกิริยาอะไรกัน คือโลกนี้ไม่เอาอะไรแล้ว โลกนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว บางคนถึงกับตีความไปว่า เจเจต้องงอนอะไรน้องอีกแน่เลย น้องเลยใช้ไม้นี้งัดขึ้นมา คือขั้นสุด ขั้นสุด อันนี้คือท่าไม้ตายเลยนะ เจเจว่าอะไรไหม เจเจยิ้มตาหยีลูกเดียวจ้า เห็นพี่แหม่มไหม พี่แหม่มยิ้มเอิ๊กเอิ๊กอักอักนะ พร้อมกับทีมงงทีมงานอะไรกันก็นะ ไม่ต้องอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องไปตีความ หลายคนบอกว่าน้องเขาก็อย่างนี้แหละ ชอบทีเล่นทีจริง หยอกเล่นหยอกจริง ให้แม่ปลอมแบบว่างงงมึนๆ นี่เล่นหรือจริง นี่ตะวันหรือไอร่า นี่หลิงหรือออม มันแยกกันบ่ค่อยออกแล้วตอนนี้ ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง เออ นะ ทีเล่นทีจริง แต่มันคือความจริง คู่นี้เขาชอบอย่างเงี้ย แกมเล่นแกมจริง หยอกหยอกแม่แม่ ให้แม่แม่แบบฟินจิ้นกระจายนะ ก็เขาบอกแล้วไง สิ่งที่เขาทำอ่ะ นั่นก็คือตัวตนเขาจริงๆ เขาไม่ เขาไม่เสิร์ฟ เขาไม่ขาย อะไรนะ เขาไม่ขาย เขาใช้คำว่าอะไรนะ เออ เขาไม่เสิร์ฟอ่ะ เออ หลิงออม ใช่ไหม เขาใช้ น้องเขาใช้คำนี้มา ประมาณนี้แหละ ความหมายประมาณว่าชีไม่เสิร์ฟ ชีสองคนนี้ไม่เสิร์ฟ คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น จะมาแบบมาชงแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำ พอรู้ว่าเดี๋ยวมันไม่เป็นความจริงขึ้นมา เดี๋ยวมันไปดับฝันแม่ๆ เขาไม่ทำ เขากลัวแฟนๆเสียใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันก็ณตอนนั้นวันนั้นแชร์ทูแชร์เขาบอกงี้นะ นะ แต่น้องออมก็ยังมีประโยคเด็ดอีกอันนึงนะ เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน <laughs> <laughs> นะ น้องเขาก็มีดักเอาไว้อยู่เหมือนกัน เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามี feedback จากทางฝั่งเมืองจีนว่าเขาว่ายังไงอะไรกับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปถัดไปละกัน แต่ณตอนนี้ที่เอทำอยู่ยังไม่เห็น แล้วคลิปนี้จะมาอะไรกันนะเอ เขาคอมเมนต์บรรยากาศใต้ตึกเตย อะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เขาคอมเมนต์ว่าไงอะเอ มันมีอะไรหรอ คุณไม่เห็นหรอ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปนะ เมื่อเทียบกับใจซ่อนรักปีที่แล้วอะ ใจซ่อนรักนี่ เขายังเดินตัวห่างๆอย่างห่วงๆกันอยู่นะ เป็นมะ หรือว่าเอคิดไปเองคะ เอคิดไปเองข้างเดียวปะ แต่เอว่าใช่นะ ตอนใจซ่อนรักใต้ตึกเตยอะ เขายังอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่งานนี้พอเพียงเธอโอบเดี๋ยวโอบเดี๋ยวโอบอะไรอย่างเงี้ยหรือปะ เอคิดไปเองปะ ไม่มั้ง ไม่รู้ล่ะ มา มาดูความเห็นของพี่สาวจีนกัน เขาบอกว่า คอมเมนต์แรกก็เอาเลยค่ะ แม่จะแรงไปไหน น้องออม น้องออมช่วยถอดเสื้อแจ็คเก็ตยีนนั่นออกได้ไหม แล้วก็หัวเราะอะนะ อืม แจ็คเก็ตยีนนั้นถอดไม่ได้ค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย จากคนไทย ร้านคนไทย ร้านอบเชยใช่ไหมคะ อืม นะคะ น้องเขาจะใส่โปรโมทแบรนด์คนไทยค่ะ ถอดไม่ได้ค่ะ ใดๆ สังเกตว่าน้องหลิงน้องออมชอบใส่กางเกงยีนเนาะ แนะนำนะคะ ถ้ามีคนไทยร้านไหนต้องการโปรโมท ขอให้เป็นกางเกงยีนที่น้องหลิงน้องออม ทรงประมาณน้องหลิงน้องออมใส่ ใส่แล้วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่งมาให้น้องเขาได้นะ เอว่าน้องเขายินดีโปรโมทให้นะ เอคิดว่านะ ให้เป็นของคงของขวัญอะไรก็ได้ ก็แล้วแต่น้องเขาไม่บังคับ ส่งให้น้องเขาใส่ แต่ว่าต้องสวยนะ อย่างแฟชั่นสไตลิสต์คนไทยอะไรอย่างเงี้ย มีผลิตภัณฑ์อะไรก็ส่งมา แต่ว่า เนาะ เออ ชุดนี้อะนะ เสื้อนี้มันก็ มันก็สวยดี มันก็ handmade มันก็มีหนึ่งเดียวด้วยนะคะ คือมีหนึ่งเดียวในโลก มันก็ปักเยอะปักแยะ มันก็แล้วแต่สไตล์คนชอบอะนะ แต่ถ้าจะมีสไตลิสต์คนอื่นอะไรอีกอย่างเงี้ย สายแฟร์ สายแฟร์ แฟร์อะไรเอ แฟชั่น นะคะ จะส่งมาให้น้องเขาก็เอาดูที่น้องเขาชอบใส่ด้วยก็ดีนะคะ อย่างคุณเห็นเวียดนามปะ แฟชั่นเวียดนามส่งมาให้เป็นของขวัญน้องออม ครั้งนั้นน้องออมใส่ไปร่วมงานอะไรอะ ที่ลุ่งลิ่งเลยอะ โอ้โห เป็นรูพุนเลยอะ น้องก็ใส่ให้นะ น้องออมเนี่ยแหละ แต่เอคิดว่าน้องเขาคงจะไม่ใส่อีกแล้วตัวนั้น เพราะมันซักครั้งเดียวมันจะอยู่ไหม อยู่เอ เออ แต่เอว่าน้องเขาไม่ใส่แล้วมั้ง จำกันได้มาแฟชั่นลุ่งลิ่งอันนั้นอะ เป็น โอ้โห พรุนหมดเลยค่ะ เนี่ย นะ เออ แต่แฟชั่นคนไทยต้องตามเวียดนาม ฟิลิปปินส์ให้ทันเนาะ พวกนั้นเขาไปไกลระดับโลกแล้วว่าเราก็ต้องตามไปให้ได้นะ แต่ก่อนเราก็แนวหน้าชั้นนำเหมือนกันนี่ ทำไมไปอย่างนี้ไปได้ นะ เออ ช่วยๆกัน ช่วยๆกัน คนไทยดันนะ สินค้าคนไทยด้วยกันนะ อันนี้บอก คนนี้บอก น้องออมช่วยถอดเสื้อออกไปหน่อยได้ไหม แต่ก็หัวเราะนะ ส่งสติกเกอร์หัวเราะมา คนที่สองเข้ามาบอก จริงๆมันก็สวยดีนะ ฉันหมายถึงหน้าน้องออมอ่ะ เอ้า เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนนะ เออ งั้นเธอก็บอกไปเลยว่าน้องนะ รอดมาได้เพราะว่าน้องหน้าตาดีเดี่ยว คุณให้คุณค่าด้วยค่ะ นะคะ คนนี้เขาเลยบอกว่าใช่นะ ไม้แขวนเสื้อมันดีใส่อะไรมันก็สวย มันก็ถูกส่วนหนึ่งค่ะคุณ แต่เอาจริงๆเสื้อตัวนี้ถ้าให้คนอื่นใส่นี่ก็นะ มันก็ยากนิดนึงเนาะ มันสายแฟร์เนาะ มันสายแฟร์มันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไหนมาดูซิ คือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก แต่เขาก็เอ็นดูอะนะ แต่แบบว่าจะให้เขาซื้อแบบว่าสวยจนซื้อ เพราะว่าบางอันถ้ามันสวยจริงๆ แล้วมันเป็นสไตล์ของพี่สาวจีนอะ น้องหลิงน้องออมใส่แล้วเขาจะตามมาซื้อจริงๆนะ เออ มันต้องจุดประสงค์ที่ให้น้องหลิงน้องออมใส่อะ ก็ใส่เพื่อที่จะให้พี่สาวจีนอะมาตามซื้อของคนไทยเนาะ เออ เอก็เลยคิดว่าทำอะไรที่แบบว่าน่าจะถูกใจทางพี่สาวจีนแล้วคุณจะเปิดตลาดคุณได้ อาจจะส่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาให้คิดง่ายๆว่าที่น้องหลิงน้องออมเขาชอบใส่สไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำออกมา แล้วให้น้องหลิงน้องออมให้เป็นของขวัญ แล้วน้องหลิงน้องออมจะเลือกใส่วันไหนก็แล้วแต่น้องเขาอะ แต่ถ้าพี่สาวจีนเห็นแล้วถูกใจเขาตามมาซื้อนะคุณ เขาตามมาเก็บจริงๆนะ อืม ทำเป็นเล่นไป คนนี้เข้ามาใหม่บอก แต่ฉันคิดว่าชุดนี้น้องหลิงน้องออมใส่นั่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ใช่ค่ะ เออ ก็อย่างเสื้อน้องหลิงอะ เอจำได้ว่าใส่ตั้งแต่วันทรายปฏิทินมาปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ไปถ่ายรายการ จี พี เอส ด้วย ที่พี่หลิงโคตรเท่เลยวันนั้นอะ ขับรถพวงมาลัยมือเดียวนั่นน่ะ ขับไปหนองแขมช่องสามนั่นน่ะ ใช่ไหม ส่วนของน้องออมเอจำไม่ค่อยได้น้องออมเคยใส่ชุดนี้หรือยังคะ คุ้นๆเหมือนกันเนาะ นี่เขาบอกว่าชุดนี้หลิงออมใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนี่นะ แสดงว่าศิลปินบ้านเขาก็ไม่ใส่ซ้ำเนาะ เหมือนกับศิลปินชาวไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่ซ้ำเนาะ แต่ใดๆเอว่าเป็น role model ที่ดีมากๆเลยนะ เนี่ยพี่หลิงอะเอาเสื้อซ้ำใส่ๆเข้ามาใช่ไหม น้องออมก็ใส่เสื้อซ้ำเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องแคร์หรอกค่ะ อืม who care ไม่ต้องไปแคร์ค่ะ เราเป็น role model มันชีวิตจริง มันคนจริงๆนะเว้ย ใครจะบ้าใส่แบบนี่เสื้อ Dior นะเว้ย จะให้ใส่ครั้งเดียวแล้วแบบไม่ใส่หรอ แล้วจะไปไหน เสื้อเขาอย่างดีเนาะ แบรนด์เนมมันซักได้หลายครั้งเนอะ มันของคุณภาพเด้อ ไม่ต้องอายค่ะ เนี่ย เออ คุณเชอรี่เข็มอัปสรก็ใส่ซ้ำใช่ไหม หลายคนบอก คุณเชอรี่นี่ถ้าไม่ได้ออกงานสังเกตได้ง่ายๆเลย แฟชั่นของคุณเชอรี่จะออกแนวเรียบๆนะ เสื้อยืดขาวกางเกงยีนอะไรก็ว่าไป แล้วใส่ซ้ำก็ไม่ค่อยมีใครรู้ แล้วก็แบบมันก็ชีวิตเรียวๆป่ะ เนาะ เดี๋ยวนี้เมืองนอกเขาก็รณรงค์กันเรื่องนี้นะ เราต้องเป็นต้นแบบตัวอย่างให้กับเยาวชน เพราะว่าเยาวชนเขาก็ติดตามดาราอยู่ ศิลปินคนดังที่เขาชอบอะ ถ้าศิลปินคนดังอย่างมีคนชอบพี่หลิงเยอะ เยาวชนชอบเยอะ ใช่ไหม ถ้าเขาทำตามแบบพี่หลิงน้องออมอย่างเงี้ย ก็ใส่เสื้อซ้ำๆไม่เป็นไร นะ เพราะตอนนี้มันมีค่านิยมที่ว่าก่อนหน้านั้นนะเนาะ ใส่ครั้งเดียวถ่ายรูปแล้วก็ไม่อยากใส่อีกแล้ว เพราะเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาจะแสดงว่าใส่เสื้อซ้ำ แต่พี่หลิงน้องออมเนี่ยทำให้ดูก็ไม่เป็นไรก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ใส่ซ้ำๆไป มันชีวิตจริงนะเว้ย เออ เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ปรบมือค่ะ แต่พี่สาวจีนบอก ดูแล้วเป็นชุดใส่ตั้งแต่ปีที่แล้ว ใช่ค่ะ ก็ยอมรับเลย แหม คุณเคยเห็นสารคดีว่า ฟาสต์แฟชั่นพวกเนี้ยเสื้อเนี่ย โอ้โห เนื่องจากตอนนี้ใช่ไหม มันราคาถูก ใส่ครั้งสองครั้ง อย่างมากสองครั้งแล้วก็ทิ้ง กลัวถ่ายรูปออกมาแล้วซ้ำ แล้วก็ไปกองไว้เป็นกองขยะอยู่ที่แอฟริกานู่นน่ะ นะ ไม่เอานะ เราต้องช่วยกันนะ โลกร้อนส่วนหนึ่งก็เพราะไอ้พวกนี้นั่นแหละ เนาะ โอ้ย คนนี้แรงอ่ะ คนนี้แรงบอกว่า เสื้อผ้าแฟชั่นคนไทยขี้เหร่อ่ะ ใส่ออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยเลย แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะเนาะ นะ เออ แต่หลังๆเขามาบอกงี้ค่ะ ไม่เห็นน่าเกลียดเลย ฉันว่าสวยดีออก เห็นไหม อีกคนนึงเข้ามาสมทับ บอกว่าไม่เห็นน่าเกลียดเลย อีกคนนึงก็มาบอก เอาจริงๆเรื่องแฟชั่นเนี่ย มันเป็นเรื่องแตกต่าง ตามความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ เป็นเรื่องปัจเจก แต่ฉันว่ามันก็ไม่เห็นจะน่าเกลียดตรงไหนเลยนะ นะคะ เพราะว่ามันอยู่บนตัวน้องออม <laughs> เออ ไม้แขวนดีอะไรก็ใส่แล้วก็สวยทั้งนั้นแหละนะคะ แต่เอาจริงๆ ตามที่พี่หลิงเคยบอกเนาะ พี่หลิงย้ำอยู่เสมอ ทุกคนมีความสวยในแบบฉบับของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ ขาวดำสูงขาวเตี้ยล่ำอะไรใดๆ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสวย คุณสวยในแบบฉบับของคุณเองค่ะ เพราะคุณมีคุณคนเดียวอยู่บนโลกใบนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นคุณคนเดียว ไม่ต้องไปตามแบบใคร ถ้าคุณมั่นว่าคุณสวย คุณคือสวย โอเคป่ะ แต่ความสะอาดต้องมา ความแข็งแรงต้องได้นะ นะ ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง อืม นะ อันนี้บอก นี่เป็นความสวยส่วนตัวที่หลิงออมมีโดยเฉพาะเลยนะ ใช่ บอก อืม เนี่ย เป็นแฟชั่นของคนไทยแท้ๆเลย ดีออค่ะ ดีออ นะ หมายถึงของน้องออมอะนะ เขาบอกอันนี้ถ่ายไว้เมื่อไหร่อะเธอ คลิปวันนี้ เขาหมายถึงเมื่อวานอะเนาะ เขาหมายถึงเมื่อวาน เขาบอก โอ้ย นี่นะ เขาบอกว่า อี พี นี้นะ อี พี ห้า เขาบอก เขา เขาแซวพี่หลิง เขาบอกว่า พี่หลิง ดื่มน้ำอันนี้เราไม่ต้องไปเติมลิปที่ปากเลยนะ เพราะเดี๋ยวคืนนี้เราจะขึ้นไปบนดาดฟ้ากัน เดี๋ยวเหอะ แม่ ทะลึ่งใช้ได้เลยนะ เอ้า ไปว่าเขาอีกประมาณว่า แล้วเขาเอารูปนี้มาไง บอกว่าพี่หลิงดื่มน้ำเสร็จแล้วไม่ต้องเติมลิปที่ปากนะ เพราะเดี๋ยวคืนนี้เราจะขึ้นไปบนดาดฟ้ากัน อะไร ความหมายนัยยะแอบแฝงอะไร ไปตีความกันเอาเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาพูดเนี่ย อี พี ห้า เขายังไม่ได้ดูนะ เขาบอกโอ้โห หลิงออมมาเสิร์ฟหวานใต้ตึกเตยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเสิร์ฟความขมในซีรีส์ใช่ไหมนะ ประมาณว่ามาเสิร์ฟหวานให้พวกเราดูกันก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีความขมรออยู่ในซีรีส์แน่เลย คือเขาเสียวใจกันมากเลย เดี๋ยว อี พี นี้ต้องขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วมือปืนมายิงไง นั่นเขารอดูกันนะ อี พี ห้า เนี่ยเริ่มติดแล้วคุณนะ ยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยเริ่มติดแล้ว เขาบอกลองดูนะคืนนี้ ถ้าติดอยู่บนหลังคา ฉันจะทำให้ฟ้าถล่มเดี๋ยว นี่เล่นมุกพี่หลิงใช่ไหมคะ ถ้าติดอยู่บนหลังคาจะทำให้ฟ้าถล่มทลายลงมาเลยนะ อืม อันนี้บอกขำจะตายนะ ก็คืออีเวนต์เมื่อวานที่พี่หลิงน้องเอามาโปรโมทตึกเตยอ่ะ หลากหลายกิจกรรมเขาบอกขำมากเลย อยากจะหัวเราะจะให้ตายเลยเนี่ย ขำขำแต่ละคนคือขำฮา คือคู่เนี้ยทั้งสวยทั้งตลกแล้วก็ไม่แอคสวยด้วยนะคะ ไม่แอคสวยเนี่ยแหละมันธรรมชาติ ไม่ต้องแอคสวยตลอดเวลา คนนี้มาคุณตีความเองนะ เขาบอกว่าหวานนะคู่เนี้ย แต่ไม่แท้ เดียว อะไร เอียง อันนี้น่าจะก่อนที่เขาจะเห็นเพลงซิกแพค กลายเป็นเพลงซิกแพคแล้วอ่ะเอ อืม พูดกันเรารู้เลย พูดกันอย่างนี้เราด้อมม่วงรู้เลย เพลงซิกแพค อันนี้เขามา เขาพูดลอยๆค่ะ เขาบอก ฉันไม่มีสิทธิ์หึง แต่ฉัน อ่ะ ประมาณนี้ เอาประมาณนี้ เอามา เอามา แปลอย่างนี้ พี่ไม่มีสิทธิ์หึง แต่พี่มีสิทธิ์สัมผัสน้องโดยตรง อะไร ยังไง นะ นี่หมายถึงในซีรีส์ ตะวันกับไอล่า หรือในชีวิตจริงหลิงออมคะ พี่ไม่มีสิทธิ์หึง แต่พี่มีสิทธิ์สัมผัสน้องโดยตรง นั่น ก็เดี๋ยวโอบ เดี๋ยวโอบอะเมื่อวานอะนะ ใต้ตึกเตยอะ เดี๋ยวโอบ เดี๋ยวโอบ นะ โอ้ย พี่หลิงไม่พลาดโอกาสที่จะยืนยันอำนาจอธิปไตยของตัวเอง นั่น นะ ฟังดูเหมือนการเมือง แต่ใดๆคือความสัมพันธ์หลิงออมค่ะ พี่หลิงไม่พลาดโอกาสที่จะยืนยันอำนาจอธิปไตยของตัวเอง คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนั่นแหละ ถ้าจะให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะ เนี่ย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  เนี่ย เจ้าเข้าเจ้าของตัวจริงแสดงออกมาเลยเนี่ย แสดงความเป็นเจ้าของยังเห็นได้ชัดนะ บอกว่านี่ของฉันนะเว้ย ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะอะไรประมาณนั้นป่ะ นี่ของฉันนะเว้ย เออ ไหนไหนมาว่าอะไรกันต่อ อันนี้บอก นี่เขาแซงเป็นคำพูดพี่หลิงแล้ว ในเมื่อมันไม่ชัดเจน พี่จะสอนบทเรียนให้เธอเอง ประมาณว่า อืม นะ คลุมคลุมเครือเครือไม่บอกสักที ตอนนั้นซิกแพคยังไม่ออกอะ เพลงซิกแพคยังไม่ออก คลุมคลุมเครือเครือไม่ชัดเจน เดี๋ยวพี่จะให้บทเรียนกับน้องเอง แซวพี่หลิงน้องออมนั่นแหละนะ เธออย่าไปว่าน้องเขาเลย น้องเขาไม่เจอกันตั้งหลายวันแล้ว อ๋อ มันก็จะหวานระดับนี้เลยใช่ไหม น้องออมน่ารักจังเลยอะ เป็นธรรมชาติมากเลยเธอ นะ บอกน้องออมคู่นี้เป็นธรรมชาติมาก นะ อันนี้บอก โอ้โห รูปร่างพี่หลิงนี่มันจึ้งจริงๆ ขายาวมาก ใช่ ยิ่งใส่กางเกงทรงเนี้ย ยิ่งเสริมให้ดูขายาวเนาะ แล้วเวลาก้าวทีคือฉุบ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 นะ เขาบอก ขำมากเลยที่พี่หลิงไปกอด จะอุ้มน้องออมแล้วบอกเป็นตะคริวที่ขา ฮามาก ก็คือเขาดูแล้วอะนะ เบื้องหลังแบบ ไม่ได้เบื้องหลังหรอก โปรโมทเล่นเบื้องหน้านี่แหละนะคะ เพียงเธอ บอก พี่หลิงใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้วอะ แต่หล่อมากค่ะ เสื้อ Dior เออ คือเสื้อถ้าเราจะใส่ซ้ำแล้วไม่อยากให้ใครสังเกตนะ เราก็คือพยายามเลือกเสื้อเรียบๆ แต่พี่หลิงหาแคร์ไหม ไม่ ถ้าแคร์สักนิดนะ จะไม่ใส่ซ้ำหรอก ไม่แคร์ค่ะ นะ เนี่ยแหละ เขาก็เลยรักความเป็นตัวตนของพี่หลิงตรงนี้แหละ นะ ไม่แคร์แม้ใครจะมอง นะ อันนี้บอก เสื้อตัวนี้อีกแล้ว แล้วทำไมคะ ทำไม เสื้อตัวนี้แล้วทำไม Dior นะเว้ย เอาจริงถึงจะไม่ใช่เสื้อแบรนด์เนมใส่ซ้ำไม่เป็นไรเลย ทำให้มันเป็นเรื่องปกติไปนะคะ เราทุกคนต้องร่วมมือกันอ่ะ อืม เพื่อโลกใบนี้เนาะ บอก เนี่ย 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 ในที่สุด ในที่สุดก็กอดกัน หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายวัน นี่เป็นเรื่องปกตินะ เออ คือเขาเข้าใจ เขาเข้าใจ คู่นี้ทำตัวเหมือนจะกลัวใครมาขโมยอีกฝ่ายไปเลย เหมือนกลัวใครมาแย่งนะ เอวนี้รู้สึกกระชับจริงๆ แปลว่าอะไรอะเอ ก็พี่หลิงออกโอบเอวน้องออมใช่ป่ะ แล้วเอวแบบคล้ายๆเอวบางร่างน้อยอย่างเงี้ย แล้วมันรู้สึกกระชับอะ อะไรประมาณนั้น ก็คือแซวพี่หลิงอะแหละ นะจ๊ะ ไหน อันนี้ก็บอกอีกแล้ว โอ้โห พี่หลิง แสดงอาณาเขตมากเลย นะ ไหน เขาบอกว่า ใครก็ได้ช่วยเอาแบตออกจากตัวน้องออมที คือแบตคงชาร์จมาเต็มอะ น้องออมดูแบตเต็มมาก นะ ดีดมาก เมื่อวานตรงตึกเตยดีดมาก ช่วยเอาแบตน้องออมออกหน่อย นะ พี่ลิง พี่ลิงรู้สึกไม่สบายอะไรหรือเปล่า หืม เขาแลดูเหมือนพี่หลิงไม่ค่อยสบายหรือเปล่า ก็ไม่เนอะ เขาบอก น้องออมนี่เหมือนเด็กๆเลยอะ เธอถามหน่อย ทำไมเมื่อวันศุกร์ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วอะ ทำไม อี พี ห้ายังไม่ออกอะเธอ นะ อีกคนหนึ่งเข้ามาตอบ เออ น่าจะประมาณเที่ยงคืนครับ ถึงจะออก เอาเหรอ เที่ยงคืนเลยเหรอ โอ้ งั้นฉันรอดูพรุ่งนี้ดีกว่า นะ อืม รอดูพรุ่งนี้กันเถอะ อันนี้บอก เธอ เธอไปดูตอนแรกๆวนก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันถึงเที่ยงคืนเธอค่อยมาดู อี พี ห้า ไม่เอา ฉันดูหมดแล้ว ฉันดูครบทุกตอนแล้วของช่อง B คือช่อง B ของเขาคือแบบ เอก็ไม่รู้นะมันช่องอะไรนะ แต่คนจีนเขาชอบดูซีรีส์ไทยอ่ะ จะผ่านทางช่อง B อ่ะ อืม เขาบอกเขาดูครบหมดแล้ว นะ หลายๆคนเข้ามาบ่นอุบเลยค่ะ บอก โอ้ ทำไมดู อี พี ห้า ไม่ได้ คือเขาอยากจะดูสดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง นะคะ แต่ดูไม่ได้ กว่าจะเที่ยงคืนน่ะน่ะ บอก น้องออมน่ารักจังเลย กระโดดไปกระโดดมา นะ แล้วก็ล้อเล่นกับพี่หลิงตลอดเลยอะไร ดูดีดมาก พูดอย่างนั้นเถอะ อันนี้พากย์เสียงเป็นน้องออมว่า พี่สาว หนูกลับบ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาหาหนูที่บ้านนะ แซวแหละ แซวหลิงออมนะคะ โอ้ย น้องออมมีชีวิตชีวาเหลือเกิน คือดีดมากเมื่อวาน ถามหน่อย ถามหน่อย ใครมีกางเกง ใครรู้พิกัดกางเกงน้องออมบ้าง เออ ถ้าจะแปลประมาณนี้ ใครรู้พิกัดกางเกงน้องออมบ้าง ฉันว่าเป็นของดีออนะเธอ โอ้ ขอบคุณมากเลย ตัว แปดพัน เธอ แปดพัน หยวนก็ตกเท่าไหร่ สามสี่หมื่นเนาะ ประมาณ สามสี่หมื่น บาทไทยนะคะ เอก็เลยบอกว่าแบรนด์ไหนที่เป็นกางเกงยีนแบรนด์คนไทยอ่ะ ทำทรงที่น้องออมน้องหลิงชอบใส่แล้วส่งไปให้ได้นะ เออ แล้วน้องส่งเป็นของขวัญนะ แล้วน้องเขาจะใส่โปรโมทไม่โปรโมทแล้วแต่ แต่ถ้ามันถูกใจโดนใจพี่สาวจริงเขามาเหมานะคุณ จริงๆ เออ ว่าโอ้น้องออมชีวิตชีวามาก คนนี้ก็บอกปลอม เอ้า นะ เดี๋ยวจะโดนตีคนนี้ อยู่ดีมาพูดว่าปลอมเดี๋ยวนะ ไหน อันนี้บอกน้องออมน่ารัก มันเป็นความงามที่แยกไม่ออกจริงๆ ระหว่างน้องหลิงกับน้องออมอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วคือแบบมีความสุข เอาจริงๆเลยนะ น้องออมอ่ะดูสุขสุดๆเลยตอนอยู่กับพี่หลิงนี่แหละ คือได้เป็นตัวของตัวเองไง อืมเนาะ ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ ไหน แล้วก็แบบไม่ได้เจอกันหลายวันอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ มันก็เลยแบบดีดาดีดาอะไรอย่างเงี้ยนะ บอกคู่นี้เจ๋งมากๆ เออ คนจีนชอบเยอะนะ ใดๆก็คือเห็นโฆษณาลอรีเอะยังคะ จี้มากเลยอ่ะ เออ ที่น้องออมมีตั้งห้าอารมณ์หรืออะไรอ่ะ นะ เออ ลอรีเอะ คิดๆไปคิดๆมานี่ คู่ จี แอล ของช่องสามนี่ดีเหมือนกันนะ อย่างถ้ามันเป็นลายผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรที่มันต้องแบบเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงอ่ะ เขาจ้างทีอย่างลอรีเอะจ้างคู่เลยนะ หลิงออมนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนแบบว่า เออ อะ อย่างคุณยาย่า เอ่อ คุณเบลล่า อ่า อย่าง อย่างอะไร เอ่อ คิมเบอรี่ อะไรอย่างเงี้ย คุณแอนทองประสมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นจะเป็นออกแนวแบบเล่นดังมาจากชายหญิงใช่ไหม เพราะฉะนั้นสินค้าสำหรับผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงเฉพาะเขาก็จ้างแค่คนเดียวอ่ะ ก็คือนางเอก แต่คราวนี้พอเป็นใน ในไลน์ของ จี แอล มันเป็นนางเอกทั้งคู่อ่ะ ลอรีเอะก็จ้างไปเลยสิจ๊ะคู่หนึ่ง มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ จริงๆนะ มันน่าสนใจแล้วช่องสามแหมมีหน้าเห็นคุณดิวยิ้มแก้มปิเลยนะ โอ้ย มันต้องอย่างนี้แหละนะ ช่องสามดวงดีจริงๆพูดเลยนะ โอ้โห เนี่ยรับทรัพย์ไปเต็มๆเลยคู่หนึ่ง เอาไปเลย คู่หลิงออมแพ็คคู่ไปเลย เลิศค่ะเลิศนะ ใดๆก็เดี๋ยวมาว่ากันละกันคลิปถัดไปว่า หลังจากได้ดู อี พี ห้า แล้ว หรือว่าหลังจากได้ดูว่าเขา ประกาศความเป็นเจ้าของกันแล้วผ่านเพลง Six Pack อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วทางเมืองนอกเขามี feedback ยังไงกัน อยากรู้ไหมเอก็อยากรู้เดี๋ยวรอดูก่อนนะ เดี๋ยวเอไปหาก่อนว่าเขามี feedback อะไรกัน แล้วเดี๋ยวจะเอามานะคะ แชร์กันในคลิปถัดๆไปแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ใครมีความอัดอั้นตันใจ อี พี ห้า อะไรลงได้เลยค่ะ ลงได้เลยค่ะ ตั้งแต่ อี พี นี้เลยนะ เอ้ย ตั้งแต่เนี่ยใต้คลิปนี้เลยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ